ตาตกแล้วบ้านคุณปันใจฝนตกไหมคะ <laughs> บ้านคุณตาตกแต่บ้านคุณปันใจฝนตกไหม <laughs> อากาศดีวันนี้อากาศดีสดชื่น <coughs> สวัสดีคุณสงคายน้องกวิน <laughs> ชื่อน้องกวินเนาะยินดีกับป้าจรด้วยเนาะได้หลานชาย <laughs> พึ่งหลบจากสวน เปิดทัน <laughs> เย้พึ่งพี่ก็พึ่งไรเนี่ย <coughs> น่าจะเป็นครั้งแรกที่เคยกินอันนี้แหละก็แกงแบบ แกงเหมือนแกง เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์กันเนาะ มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณพลนาเนาะสวัสดีค่ะคุณเนาะ ไม่ได้ ชมไลฟ์สดก็ ไปทักทายกันในคอมเมนต์เนาะในคอมเมนต์ก็ทักทายกันนะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะ สวัสดีทักทายจับไม้จับมือกันเป็นเพื่อนกันเนาะไปให้กำลังใจกันนะคะเนาะ มาส่งกำลังใจพลังบวกค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณอุไรวันนะคะที่มาส่งกำลังใจไม่มีแดดครึ้มอากาศเย็นสบายเนาะครึ้ม เมฆเต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย สวัสดีเย็นสบายเลยค่ะอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายนะคะ สวัสดีนะคะเข้ามาก็ มาส่งกำลังใจพลังบวกค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณอุไรวันนะคะที่มาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจกันในห้องไลฟ์วิลาวันพุทธรักษานะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน เนาะใครกัน คุณจิล่ามพวงบุรีด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะสวัสดีคุณสงครามค่ะ ขอบคุณนะคะนะคุณพรณาด้วยนะคุณบุญเรืองก็ตอบกับคุณสุวรรณนะคะสวัสดีค่ะคุณสุวรรณ คิดถึงหลายคนช่วงที่ยังไม่ผ่านทางใจเลย คุณตาเกษมนุ่นอยู่ก็สวัสดีคุณป้าจรคุณจิรวรรณ ศรีดามาศนะคะ ณัฐนภาณัฐนภาเนาะคุณพรณา ณัฐนภานะคะเลยนะจะหมดแล้ว นานๆไลฟ์ทีเนาะแต่ตอนที่เรายังนาทีไม่ครบเนาะเราไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งโอ้โห อากาศสดชื่นเย็นสบายเนาะวันนี้ เมฆเนาะมีเมฆแต่ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกันเนาะวันนี้วันศุกร์ก่อนเที่ยงนะคะสวัสดีคุณนิตยาด้วยค่ะคุณอุไรวันก็สวัสดีคุณนิตยานะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านในห้องไลน์ที่เคยกิน <laughs> เนาะแต่แกงทางภาคอีสานเขาก็จะใส่ น้ำปลาร้าอะไรเงี้ยเขาก็แกงทางเหมือนทาง คนเก่าๆอ่ะอย่าง น้องคนเก่าๆเนาะแต่ก็ไปทักทายหลังบ้านทักทายหลังบ้านทักทายในคอมเมนต์กันอยู่เนาะแต่เขาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยนี่ต้องเข้าไปบางที เขามาคอมเมนต์ในไอ้นี่เราก็กลับไปก็ต้องกินเป็นข้าวแกงอะไรเงี้ย <laughs> ไม่งั้นก็ได้ไปแล้วเนาะ <laughs> สบายสบายเยอะอยู่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดมีธุระอะไรก็ ไอ้นี่ได้นะคะจับไม้จับมือกันไป ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์วิลาวันคุณตานี่ชลบุรีฝนตกนะคุณตาเมื่อคืนฝนตก แล้วก็ เช้านี้ก็ ยังไม่มีแดดตั้งแต่เช้ามาถึงแวะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ช่องวิลาวันพุทธรักษานะคะไลฟ์ยืนยันตัวเปิดค่ะ น้องๆเนาะเขาที่เข้ามาทักทายกันเนาะก็ไลฟ์สักเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ คุณตาฝนตกไหมคะเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้โชคดีนะครับขอตัวก่อนครับติดงานค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณเลยนะจะหมดละ นานๆไลฟ์ทีเนาะแต่ตอนที่เรายังนาทีไม่ครบเนาะ เราไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งโอ้โห จำลืมชื่อเลย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆด้วยเนาะ ที่ได้หลานแล้ว ได้หลานแล้ว อ๋อหลานชายเหรอน้องก็กันอากาศก็ไม่ร้อนเนาะอากาศก็ไม่ร้อนนะคะอากาศก็ไม่ร้อน คุณตาก็สวัสดีคุณอุไรวันด้วยค่ะ โอเค คุณลาเวียง สี คุณอุไรวัน วัฒนาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณวงเดือนวารีด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณวงเดือนที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจนะห้องระยองเนาะ ระยองฝนตกไหมศรีราชาฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ก็ไม่มีแดดเลยเนี่ยครึ้มก็เลยออกมาไลฟ์เพื่อนที่แวะมาทักทายมา ให้กำลังใจ ยินดีด้วยครับป้าจอนคุณตาก็ยินดีกับคุณป้าจอนจับไม้จับมือกันไป ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์วิลาวันไหมคะ <laughs> ดาดฟ้ายังเรียบร้อยอยู่ไหมดาดฟ้า <laughs> ตกแรงๆดาดฟ้ายังเรียบร้อยอยู่ไหม คุณดารณีเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกวันทุกวันพอออกจากวัดก็เตรียมและหาที่พักหาตลาด ซื้อของเรามาไลฟ์ยืนยันตัวตนอะไรเงี้ย แค่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแป๊บเดียว ไว้แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยหมดเลยเนาะเพื่อนเพื่อนเข้ามาทักทายยังไม่ร้อน แต่ก็ สงสารคนที่ทำนาเนาะไปตกที่ <laughs> นาข้าวน้ำก็ท่วมนาเนาะข้าวก็เพิ่งกำลังค่อยได้แล้วไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะ เข้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณสุวรรณนะคะเนาะ ทักทายกันนะคะ ก็ นานๆจะไลฟ์ทิ้งเนาะก็ไม่ไลฟ์ประจำนะคะไม่ไลฟ์ประจำเนาะ ทักไว้เนาะ จะลองกินว่ามันอร่อยไหมเพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกันก็เลยลองซื้อเห็นใน ไลฟ์ในบุญเรืองอินทศรีนะคะสวัสดีคุณบุญเรืองอินทศรีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมาส่งกำลังใจส่งพลังใจให้อยู่ที่จริงเขาอยู่กี่วัน 2-3 วันเขาก็ออกจากโรงพยาบาลเนาะ ยินดีกับคุณป้าจรด้วยนะ เมื่อกี้ไม่น่าเห็นเนาะอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆเลาะพ้องเนาะอย่าเพื่อนพาเลาะเนาะอย่าเพื่อนพาเลาะมาปิดถ้าเกิด อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันเนาะถ้าไม่เอาน้ำออกข้าวก็จะตายเนาะ ก็ต้องถ้าเกิดอย่างนี้เขาก็ต้องจับไม้จับมือกันไป ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์วิลาวันขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะเนาะ แป๊บๆนะคะ สวัสดีทักทายคุณตาค่ะ ป้าจรเนาะ ป้าจรก็ ฝนตกไหมคะบ้านป้าจรลพบุรีแวะเข้ามาทักทาย ในห้องวิลาวันพุทธรักษานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสงครามนะคะกันอากาศก็ไม่ร้อนเนาะอากาศก็ไม่ร้อนนะคะอากาศก็ไม่ร้อน คุณตาก็สวัสดีคุณอุไรวันด้วยค่ะก็ได้เนาะ คุณพรณาก็สวัสดีคุณอุไรวันนะคะสวัสดีคุณอุไรวันนะคะ ตรงสวน <laughs> มันไม่ร้อนนะมันไม่ร้อนปกติ 11 โมงนี่ก็จะร้อนเนาะจะร้อนก็ วันนี้เมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยนี่ต้องเข้าไปบางที เขามาคอมเมนต์ในไอ้นี่เราก็กลับไปให้กำลังใจมาพูดคุยกันเนาะ ก็นานๆจะไลฟ์ทิ้งเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยเนาะก็นานๆไลฟ์ทิ้งเนาะ สายทำบุญ <laughs> สนุกสนานมีความสุข <laughs> คุณอุไรวันเนาะจบฝนตกไหม ชลบุรีศรีราชาตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะวันนี้ก็ มีเมฆครึ้ม เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อคราวอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่ไปเที่ยวใต้มานี่โอ้โห ที่จริงน่าจะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ ก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายมาให้กำลังใจ พูดคุยกันได้ร้อนแต่ก็ สงสารคนที่ทำนาเนาะไปตกที่ <laughs> นาข้าวน้ำก็ท่วมนาเนาะข้าวก็เพิ่งกำลังชื่อ จำชื่อนามสกุลเขาได้เราแล้ว ไม่มีขึ้นมาที่หน้าฟีดเนี่ยเราก็เข้าไปทักทายในแว่นขยายเนาะเป็นบาง สูบน้ำออกสูบน้ำออกเนาะ คุณสุวรรณก็สวัสดีคุณบุญเรืองครับทักทายคุณบุญเรืองนะคะคุณ